คุณผู้ชมคะจากกรณีที่มีคลิปนะคะเผยแพร่กันในโลกโซเชียลที่มีกลุ่มวัยรุ่นไปซื้อยาแคปซูลที่มีสีเขียวเหลืองนี่แหละค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ไปนำผสมกับน้ำอัดลม
อืม อืม
นะคะจนติดกันงอมแงมจนกระทั่งมันก็ทำให้ส่งผลกระทบเกิดขึ้นนะคะว่ายาเขียวเหลืองนี้มันร้ายแรงขนาดไหนทำไมวัยรุ่นถึงนำไปผสมในน้ำอัดลมนะคะซึ่งเรื่องนี้เรามีการส่งผู้สื่อข่าวไปกันที่ร้านขายยาต้นเรื่องที่จังหวัดราชบุรีกันเลยนั่นก็คือร้านขายยาที่ชื่อว่า PP Pharma อยู่ในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี นอกจากนี้คนขายก็ยังไม่ใช่เภสัชกรด้วยนะคะที่ประจำอยู่ในร้านขายยาทำให้มีการแชร์ต่อข้อมูลกันเยอะมากเนื่องจากตัวยาดังกล่าวถือว่าเป็นยาอันตรายค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นยาแก้ปวดชนิดรุนแรงซึ่งหากว่าใครที่ไปซื้อยาชนิดนี้มาและนำไปผสมกับน้ำอัดลมและยาแก้ไอหลังจากนั้นพอดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยจะเกิดอาการเคลิ้มเหม่อลอยเวียนศีรษะไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากนอนหลับอย่างเดียวโดยเฉพาะเยาวชนค่ะก็จะมีผลในเรื่องของการเรียนเพราะจะเรียนไม่รู้เรื่องนะคะทำให้ขาดเรียนบ่อยซึ่งถ้ารับประทานติดต่อกันจะทำให้กระเพาะเนี่ยเป็นแผลอาเจียนเป็นเลือดโอ้น่ากลัวเหมือนกันนะ
อืม
และสุดท้ายก็ไตวายหรือในบางรายที่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วยาตัวนี้จะไปกระตุ้นให้อาการของโรคเนี่ยมันกำเริบได้เร็วและจะทำให้เสียชีวิตทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับลูกจ้างร้านขายยาดังกล่าวโดยลูกจ้างร้านขายยาก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้ขายยาที่ผิดตามที่เป็นข่าวกันเราขายยาตามปกติไม่ได้ตกใจอะไรที่เขามาตรวจนะคะเพราะว่าเราเนี่ยขายยาที่ขายได้ทั่วไปไม่ขายยาที่ห้ามหรือว่าควบคุมการขายเป็นพิเศษซึ่งทางร้านเนี่ยเป็นคนโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงมาตรวจสอบกันเลยว่ายาที่ขายไม่ใช่ยาที่ห้ามขายเป็นยาทั่วไปทางร้านโดนปรับแค่เรื่องไม่มีเภสัชกรอยู่ด้วยตอนจำหน่ายยาไปโดนปรับเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทเรื่องก็ไม่มีอะไรนะคะแล้วก็จบไปขณะเดียวกันเนี่ยทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกันมาเสร็จแล้วทางร้านเนี่ยเป็น เดี๋ยวให้คุณอายนำเสนอต่อเลยค่ะ
ก็คือว่าทางร้านเนี่ยนะคะเห็นบอกว่ายาที่มันอันตรายในโซเชียลตอนนี้คุณผู้ชมดูจากภาพเนี่ยนะเขียวเหลืองเนี่ยมันมีหลายสีถูกไหมสองสีแต่ว่ามันมีหลายยี่ห้อหลายชื่อยาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางร้านบอกว่าต้องมีการกำหนดว่าไอ้เขียวเหลืองที่ว่าเนี่ยมันชื่อว่าอะไรไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไปเหมารวมทุกยาหมดเขาบอกว่ายาที่เอามาขายเนี่ยนะคะมันชื่อว่า อินโดเมทาซินซึ่งคุณผู้ชมไม่ได้มีผลทำให้เคลิ้มตัวยาเนี่ยมันทำให้แก้ปวดเกี่ยวกับเรื่องของข้อกระดูกแต่ว่าไอ้ตัวที่อันตรายเนี่ยนะมันชื่อว่าทามาดอลซึ่ง2ตัวนี้มีสีเหมือนกันก็คือเขียวเหลืองถ้าเกิดว่าในโซเชียลเอาข้อมูลไปลงแล้วบอกแค่ว่าเขียวเหลืองอันตรายหมดปรากฏว่าแบบนี้คนเข้าใจผิดต้องมีการกำหนดด้วยว่าเขียวเหลืองแล้วตามด้วยชื่อยาว่ามันคือยาอะไรเพราะฉะนั้นฟังให้ดีที่ไม่เป็นอันตรายเนี่ยนะก็คืออินโดเมทาซินแต่ที่อันตรายเนี่ยก็คือทามาดอลกินแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันจะไปกดประสาทแล้วก็อย่างที่บอกกันไปมีเด็กนักเรียนหลายคนที่กินเข้าไปแบบที่คุณฟางบอกแล้วก็เกิด
อืม ใช่
อาการต่างๆนานามากมายทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีไปสอบถามก็เลยบอกว่าร้านขายยาต้นเรื่องที่มันอยู่ในโซเชียลเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่าปรากฏว่าทางหน่วยงานเนี่ยบอกว่าร้านขายยาแห่งนี้มีใบอนุญาตถูกต้องแต่ว่าก็โดนปรับแค่อย่างที่คุณฟางบอกไปคือไม่มีเภสัชกรจำหน่ายยาเนี่ยนะคะซึ่งเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตสำนึกถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขายยาแต่ไม่ใช้เภสัชกรขายมันผิดแน่นอนแล้วมันก็อยู่ที่ความคิดของคุณด้วยทีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าทางสำนักงานสาธารณสุขมีการออกสุ่มตรวจร้านขายยาเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเห็นบอกว่ารายงานก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะมีเด็กนักเรียนมัธยมศึกษาในจังหวัดราชบุรีซึ่งร้านนี้ก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรีด้วยคุณผู้ชมเด็กเนี่ยชอบไปซื้อยาเขียวเหลืองเนี่ยแหละแล้วก็กินยาเขียวเหลืองที่ชื่อว่าทามาดอลเป็นแคปซูลแบบที่เห็นในภาพไปผสมกับน้ำอัดลมแล้วก็ยาแก้ไออาการหลังจากที่กินแล้วก็คือว่าจะเคลิ้มหลายโรงเรียนเนี่ยเห็นว่าต้องสั่งพักการเรียนเด็กที่ติดยาชนิดนี้เนี่ยนะคะซึ่งพฤติกรรมหลังจากที่กินเข้าไปเนี่ยนะเขาบอกว่าจะเหม่อลอยจะมีอาการเบลอแล้วก็ระยะหลังเนี่ยเริ่มขาดเรียนเพราะว่าพูดจาไม่รู้เรื่องซ้ำหนักมันเคยมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนที่กินยาชนิดนี้แล้วประสบอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์เพราะว่าเกิดหลับในก็มีแล้วเหมือนกันเห็นบอกว่าตัวยาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมดูให้ดีนะ1แผงมันจะมีทั้งหมด10เม็ดตกเม็ดละ4บาทเพราะฉะนั้นแล้ว1แผงเด็กซื้อได้อยู่แล้วเพราะมันแค่40บาทข้าวอาหารกลางวันตอนนี้40-50กับยา1แผงที่เด็กอยากจะกินมันถูกเกินไป
เพราะฉะนั้นต้องขึ้นอยู่ที่จิตสำนึกของทางร้านขายยาด้วยนะคะ ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าที่จะขายยาอันตรายแบบนี้ให้กับเด็กนะคะ ให้กับเยาวชน แล้วเด็กเยาวชนเนี่ยคือเราต้องดูด้วยไม่ใช่ว่าขายส่งๆไปอ่ะคุณ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่มีเภสัชกรประจำอยู่ที่ร้านนะคะ ก็โดนปรับกันไปเพียงแค่เงิน 1,000 บาท แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันควรจะต้องมีมาตรการที่มันลงลึกมากกว่านี้หรือเปล่าในการจำหน่ายยาที่มันอันตรายแบบนี้ให้กับกลุ่มเยาวชน
ค่ะ
เพราะอย่างที่ทราบกันดี มันส่งผลในเรื่องของการเรียนอุบัติเหตุก็ตามมานะคะนำไปผสมยาน้ำอัดลมแล้วก็นำมาดื่มกินแบบนี้คือเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วแต่มันกลับมามีกระแสเกิดขึ้น
เออ อืม
เพราะว่าร้านขายยาที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยแหละที่มีการขายยาให้กับเด็กกลุ่มนี้
ก็ 40บาทใครๆก็ซื้อได้เอาแบบนี้ไหมล่ะถ้าเกิดรู้ว่ายาตัวไหน
อืม อืม
ที่มันอันตรายจริงๆเด็กไม่ควรกินจริงๆหรือมันไม่จำเป็นจริงๆต้องเป็นเฉพาะทางเนี่ยคุณก็กำหนดราคาให้มันสูงขึ้นนิดนึงหรือมีมาตรการอื่นไหมที่จะทำอย่างไรก็ได้ให้ยาไปถึงมือเด็กเนี่ยน้อยลงหรือโอกาสเกิดอันตรายกับผู้บริโภคน้อยลงนะคะ
ใช่ อืม ค่ะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ตามกันต่อว่าสรุปแล้วเนี่ยจะมีมาตรการจัดการอย่างไรแล้วจะมีคนที่เกิดอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตจากยาชนิดนี้อีกหรือเปล่านะคะ